เตาแก๊สที่บ้าน ที่แรกไฟก็แรงดี แล้วก็ค่อยๆอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลง อ่อนจน จนไม่ติด ตอนนี้ทดสอบแล้วครับ ตัวนี้ตันครับ ตัวนี้ตันหมายถึงว่าผมเป่า เมื่อกี้เมื่อกี้ผมแคะตรงนี้มีอะไรปิดอยู่ ทีแรกลองเป่าก่อนนะครับ เป่าก็ตัน พอแคะออก เป่าอีกทีก็ยังตันอีก เดี๋ยวผมจะลองแกะ แกะดูข้างใน ว่ามันตะกอนไปติดอยู่ตรงไหน เมื่อกี้ผมพยายามถอดสกรูที่ยึดวาล์วของเตาแก๊สนะครับ ปรากฏว่าสองอันนี้นะครับสองอันนี้ถอดไม่ออก ถอดไม่ออกนะครับพอถ้าเราสมมุติเราเราฝืนที่จะหมุนตรงตรงบากของตรงนี้จะเสียนะครับ ผมผมคาดว่านะครับ คาดว่าข้างในวาล์วตรงนี้มีสปริง เพราะนั้นสปริงจะดันให้ให้เกลียวเขาเกลียวเขาเขาแน่นเกินไปอะครับ ผมเลยใช้วิธีว่าใช้ปากกาบีบบีบตัวนี้เข้าไป บีบเพื่อให้ให้เกลียวเขาไม่ตึงเกินไป แล้วผมขันออกแล้วครับ เปิดข้างในวาล์วได้แล้วครับ สนิมเยอะอย่างนี้เลยครับ ถึงว่าถึงตันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องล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 ้างดูนะครับ ลองล้างดูถ้าได้ผลก็ได้ผลไม่ได้ผลก็ซื้อใหม่ ได้ความรู้แล้วครับ ตรงข้างในนี้มีไดอะแฟรมไดอะแฟรมมีหน้าที่หน้าที่กดดันขึ้นดันลงนะครับ อาจจะรั่วแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ ข้างใต้ไดอะแฟรมนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะมีมีรูเข้า แล้วมีตัวตัวกดปิดเปิดอยู่ อีกอีกด้านก็เป็นรูธรรมดาครับ ด้านข้างขวานี่เป็นรูธรรมดา เดี๋ยวผมจะลองประกอบดูแล้วลองใช้ แต่ว่าคิดว่าต้องต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่หรือว่าเปลี่ยนทั้งวาล์วอีกสักพักนึงครับ ได้ผลแล้วครับ ซ่อมได้ละ ไฟแรงเลย ทีนี้สิ่งที่ผมต้องทำต่อไปก็คือ ผมจะต้องเช็คว่าวาล์วที่ผมถอดออกมาเมื่อกี้แล้วประกอบเข้าไปอะรั่วหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ตรงนี้สำเร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะต้มน้ำลวกไข่แล้วครับ เช็คว่าวาล์วที่ผมถอดไปเมื่อกี้แล้วประกอบเข้ารั่วไหมนะครับ โดยการเอาแช่ลงไปในน้ำ ถ้ารั่วมันก็จะเป็นแก๊สปุด ผุดออกมาปุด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  อันนี้ไม่มีครับ แสดงว่างานวันนี้สำเร็จทุกอย่าง วาล์วที่ประกอบเข้าไปก็ไม่รั่วแล้วครับ ให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับ งานบางอย่างไม่ยากเกินไปครับ